สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่ช่องความรู้กับโอโซน คลิปนี้เป็นคลิปที่สามแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามช่องของผม เมื่อสองคลิปที่แล้วเราทำสเตโกซอรัสกับเตโกซอรัสนะครับ วันนี้จะมารู้เกี่ยวกับคอมซอกนาทัสคอมซอกนาทัสเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ คอมซอกนาทัสตัวเขาเหมือนกิ้งก่าจอมซ่า ชื่อคอมซอกนาทัสความหมายกรามสวยอันนี้คือเขากรามสวย ถ้าเกิดเราดูจากตรงนี้นะครับกรามเขาจะสวยมากเลย ช่วงเวลา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปีตรงอยู่เจอสิกสถานที่พบเยอรมนี และฝรั่งเศส แต่ผมแต่มันมีในไทยด้วยนะคะแต่เขาไม่ได้เขียน ฟอสซิลโครงกระดูกสมบูรณ์สองชิ้น ความยาว ศูนย์จุดเก้า เมตร ตัวเขมือบกิ้งก่าจอมซ่าของสำนักทักสร้างความสับสนมากมาย มันถูกพบในเหมืองหินปูนแนวเดียวกับที่พบอาร์คีออปเทอริกซ์ หน้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตอนแรกนักวิทยาศาสตร์คิดว่าเป็นฟอสซิลของไดโนเสาร์ชนิดเดียวกัน หลายปีผ่านไปนักวิทยาศาสตร์ไม่ได้สังเกตนิ้วที่สามบนขาหน้าของคอมซอกนาทัส จึงคิดว่ามันเป็นญาติกับไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ หน้า เก้าสิบเอ็ด ไดโนเสาร์ยุคหลังที่มีสองนิ้ว นักวิทยาศาสตร์ยังคิดว่าคอมซอกนาทัสเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่เล็กที่สุดด้วย จนกระทั่งพบว่าฟอสซิลที่กำลังศึกษาเป็นตัววัยรุ่นมีเพียงขนาดครึ่งตัวตกจังวัย เขาบอกว่าคอมซอกนาทัสตรงนี้ครับคอมซอกนาทัสตัวพอกับไก่งวง แสดงว่า ตัวจริงของเขานะครับ คือขนาดไก่งวง ไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ก็คงก็คงจะรู้จักไหมครับ เป็นเป็นไดโนเสาร์ที่ดังที่สุดแล้วครับ แล้วมา ดังนั้นครับคอมซอกนาทัสเป็นนักล่าที่ว่องไวและสายตาเฉียบคม เหยื่อที่มาปกปังน่าจะเป็นแมลงกิ้งก่า กิ้งก่าและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ขนาดเล็กซึ่งมีหลักฐานยืนยันมีการค้นพบซากกิ้งก่าครบทั้งตัว ในในบริเวณอกของ ของคอมซอกนาทัสซึ่งคาดว่ามันอาจจะกลืนเหยื่อทั้งสอง ทั้งตัว นะครับ เราอ่านเลยนะครับเกี่ยวกับคอมซอกนาทัส เดี๋ยว เราจะแนะนำอะไรเพิ่มนะครับ คอมซอกนาทัสอาจจะมีขนไม่มีขนก็ได้นะครับ แต่ในนี้เขาบอกว่าเขามีขนแล้วนี่ก็จะเป็นแมลงปอ แล้วไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ นะครับ แต่ผมจะไม่เปิดให้ดูนะครับไทแรนโนซอรัสเร็กซ์เป็นเป็นเป็นไดโนเสาร์ราชาไดโนเสาร์ทุกคนก็จะรู้จักแล้วใช่ไหมครับ แล้วผมอ่านมาทั้งหมดก็จบแล้วนะครับ เกี่ยวกับคอมซอกนาทัสเดี๋ยวอาทิตย์หน้า เราหมดแล้วนะครับไดโนเสาร์ที่อยู่ในไทย เดี๋ยวถ้าเกิดผมมีเวลาผมอาจจะทำเกี่ยวกับเพซิโอซอร์หรือไม่ก็ สยามโมไทนัสอีสานเอ็งซิเอามาอ่านให้เพื่อนดูนะครับ แต่อาจจะไม่มีรูปภาพนะครับ เดี๋ยวผมตั้งใจว่าวันนี้ผมจะทำพรุ่งนี้นะครับผมจะทำผมชอบไดโนเสาร์ชนิดนี้มากเลยครับ แต่มันไม่ได้อยู่ในไทยนะ จะเป็นไดโนเสาร์กินพืชนั่นเองนะครับ พืชนั่นก็คือ โปโตเซราทอปนั่นเอง ผมอยากให้มันอยู่ในไทยมากเลยครับว่าผมชอบมันแต่ไม่เป็นไรครับ แต่ผมยังปรับใจไม่ได้นะคะเกี่ยวที่จะชอบเกี่ยวกับไดโนเสาร์ที่ไม่ได้อยู่ในไทยนะครับ แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งไปสนใจเรื่องผมนะครับ เอาเป็นว่าจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผมครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องความรู้จากพี่โอซมนะครับ ขอลาเท่านี้ครับ บ๊ายบาย